กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี FC เบอร์ทุกฐานเด้อพี่น้องเด้อ ที่เขามาติดตามหับชมส่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง มื้อนี้ เฮากับมาน้ำรถเจ้เพิ่นพี่น้องผู้เพิ่นย่างก่อนนะ มาลาดอันเอาแม่ทวดเนาะพี่น้องเนาะแม่พันเตอยู่วัดเนาะ มาลาดเอาแม่ทวดพี่น้อง เซโนพี่น้องเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มบ่เคยเห็นบ่เคยหู้บ่เคยมาแต่ข้าก็มาครั้งแรกพี่น้องจ๋า นี่ ที่ว่ามาเลาะหาอัน แม่ทวดพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้นี่บ่ เพื่อนปะคืออยู่ในแท้แม่นี่ เออ โอ้ มื้อนี้มาลัดเอา โดย มานำกันสามคนพี่น้องเอ้ยมากับอาแน่เนาะ โอ้โอ้เป็นตาอย่ามันหักบ่
เลี้ยงข่อยหา
เอาเจ้าอยู่ผู้เดียวบ่แม่
บ่แล้วข่อยอยู่เทิงพุ่น
เอา
ลงมาเมื่อกี้นี่ เขา ซุ่มเจ้าโทรมาข่อยขึ้นไปอยู่น้ำลูกข่อยกับผู้กองผู้
โอ้
อยู่นั่นนี่ก็ได้อยู่ดอกข่อยหักบ่มีไผเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายบักคันนี้มันก็ขายกระเล่มกระลำข่อยขี้ข้าน รำคาญเฮ็ดให้มันกินข่อยก็สิตายบ่
เออ
หนาว
เออทางไข่ทางหนาวเดียวนี่
ไปอยู่พูด
โอ้ เออเออ เพื่อนเพิ่นกับพี่น้อง อันนี้นะเฮามาเซโนเด้อพี่น้องเด้อ มาเซนอกเซโนพี่ได้มื้อนี้นะแม่น้องแก้มบุ๋มบ่ได้มาไกลได้พี่น้อง มาลัดเอาแม่ทวดเนาะที่ว่าแม่ค่ำเพิ่นอยู่ในวัดเนาะอา แม่ของแม่พันเตเนาะ
โดยพี่น้องมาหาเอาเพิ่น
มาหับเอาเพิ่น
จะไปปฏิบัติธรรมอยู่น้ำลูกเพิ่น
แม่น
สวัสดีพี่น้อง
กกอันนี้เพิ่นกระปลูกเนาะอา
สุกบ่
สุกแต่ว่า
หวาน
จากแล้วก็กัดแต่หัวออกเลย
เฮ้เฮือนซ่านเพิ่นกับพี่น้อง แบบว่าเฮือนผู้เฒ่าเนาะเนาะแต่โดนแต่ใดเลยเนาะจนสิบ่มีทางเข้าพี่น้องเอ้ย เฮือนซ่านเพิ่นก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยแม่ทวดในวัด เพิ่นเคยอยู่วัดบ้านป่าเนาะพี่น้องเนาะ
เขากินอยู่แล้วเขาก็มาจุ
อืม อืม เฮือนซ่านก็เจ้าโบราณใหญ่ก็ใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ นอกเนาะนอกเมือง อันนี้คือนอกเมืองเซโนเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าอยู่กลางเมือง
บ่มาเจ้าโลด บ่ อืม
อันนี้คือห้องน้ำเพิ่นพี่น้อง คือห้องน้ำห้องแน่เพิ่นเนาะ นี่คือห้องน้ำ เอาผ้าตังมุ้งเอาพี่น้องห้องน้ำ โอ้พี่น้องเครื่องของเพิ่น
มา
มาสิสิสินะฮะเนาะลมหลุด
เออ
เอาสิที่จังแหละ กินอัน แล้วกินเถียง มาก็เลิกวานนี้ เออจ้ะ
อันนี้คือเรือนซานของเพิ่นพี่น้อง แบบว่ามันอยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะดินโดนก็สิแคบแน่ เรือนมันก็สิดังโบราณนะพี่น้องเนาะ กกผักบง เดินเล่ากับห้อมหักเล่าดูปลูกเนาะ มีเบิดผักบงผักเบ่งแล้ว
มะม่วงได้เก็บ แม่เอาเด้อมะม่วง
บ่
เก็บกินแต่
มันลนว่าบ้าน
หล่นนะมันแดด
ว่ามันลงเขาไปได้กับของคุณสูงเลย ว่าบ่ได้กินทุกกินใจดอก
มาทางไหนนะแม่ยาย
ที่นอกกับแม่อีหลี
โดย โทรแล้วโทรโทรแล้วโทรกับโทรหอดมาละสาย
อืม ค่อยๆแม่เอ้ย
บ่ได้แห้งดีแหละ
บ่ได้พาเอาดอกเบี้ยนเฮือนเมียนซ่านน่ะมาแล้วเรียบร้อยโลด อัดบ่เฮือนนั่น
ร้อยหันแหละ
อาขึ้นอัดให้เราเนี่ย
ตั้งมาหันแล้ว
นี่จะบ่น้ำค่ะ
นี่แล้ว
กับมะม่วงว่ามันควรน้ำมันหายเพียงบอกบุญหนึ่งเราบอกว่า สั่นเอากว่าผู้ทั้งครึ่งผู้
บ่
เอ๊ะจะมาห่วง
ได้กินฉปากน้ำทางเลยก็อยาก
เออ
มันชุกอยู่บ่
ตัวใดมันสุกนะอาเบิ่งดูค่ะ
จักแล้วให้ชุกกัน ของมันโหลดบ่ลงแท้
สั่นแล้วนะบ่นะ
ๆไม่ก็บ่มี
หมักม่วงก็เน่าเบิดบ่มีคนกินเนาะ มันล่มแล้วมันหล่นลง เออ
มาหน่อยก็มันสิอยู่มันก็ตื่นมากับปลาคายท้องมัน
มันอันเฮ้ยมันสมอยู่บ่มันดิบมันสมบ่
พอกินจังแล้วสมบ่ได้กินเบิ่ง
แต่ว่ามันเป็นมะม่วงมันบ่จ้ะ
เบิ่งเบิ่งค่ะกินเบิ่งหน่อย
หน้าผู้อาทิก็เป็นผู้เป็นผู้
เบิ่งแล้วบ่
เล่นกับเพกาพัง
อืม มันอยากสุกแหละได้อา เห็นบ่ค่ะมันอยากเหลืองแหละได้
เหลืองมันจะ
เออ
เอาตัวมันงาม
มาหาไม้เลยแม่อารมณ์ หาไม้นี่
โอ้ยน่าดังพุ่นพวกนั่นก็ได้
ไม่บ่มีไม่บ่มี
พวกนั้นพุ่นพวกนั้น ข้าวมันก็กระล่างคือหาว ข้าวก็ความเขาขึ้นทั้งสายเสือแล้ว
อืม เงินโคกเงินข้าวน่ะอยู่นี่บ่
ไงเด้
เงินเราเองนะ อืม
คนหลายบ้าน
อืม
ลูกเราอยู่เป็นป่าเป็นหน้ามัดเป็นทำบ่อทำล่ามัด
อืม
สังแล้วมันลุกมาหน่วย ลุกกล้วย
มันบ่แม่นมันทุกข์เลย
ลุกกล้วยคือจะว่าผัวบ่มีเป็นแม่อ่อน
มันอันนั้น ยางโต๊ะถือมันนี่เห็นบ่มันสั่ง
จะถูกเมา
โอ้
คันว่าเขาเจ้าว่าหมาเทป
มาเฮ็ดนั่นแหละมาเฮ็ดนั่นแหละ
บ่เอาบ่เอา
เฮ็ดตกใส่
เนาะ
จะดีแล้วก็ยา
เออ
ป้ามาหัน
เออ
นี่เสียงดอก
เฮาสิถามเจ้าอยู่บ้านเฮากับอยู่พี่เจ้าได้ม่วน
มันบ่จักมวน
เออ
อยู่พูดมันก็อยู่แต่วัดไม่ได้ออกจากวัดอยู่พี่มันก็อยู่แต่เฮือน
เออ เออ
ไม่ได้ออกจากเฮือนมันสิมวนเพียง
เออ เอ
มันสิมีความสุขความเจริญ
อ เออ
มานี่ก็มาว่าคือดงคือป่านี่นี่ก็อันนี้อำละไม้แหละนี่ทั่วเบิดนี่จังหวะไป
โอ้เจ้านะอานามัยนี่นะ
อาละไม้นี่เป็นเนี่ยเขาจังได้โทรใส่ชุมเจ้า
โอ้
ตะกี้ย่านชุมเจ้ามาเอาง่ายเห็นย่านมันโมแล้วจนจะตาย
โอ้ยว่าเอาลีติ
เพราะว่ามันไม่เห็นทีบเลยนะมูนี่
ห่วยเพราะว่ากกไม้ลายเนาะอาเนาะ
น้ำมูนี่มีแต่ข่อยบักข่อยหานเบิดแล้วจ้างเขา
กกไม้ลายแหละมันสิมีแต่ ใบไม้หล่นลงบัดนี้
เห็นนักว่าบ่เห็นทีบบ่เห็นแดน
เออ
จักอันเครือมัน
เออ
อันนี้จักเครือพักทำดอกเครือพักทำนี่นี่ก็กับจ้างเขาห้านให้นี่30,000นี่
โอ
นะคันใด้นี่กก
โอ้
หมากอันชมพู่อันนี้
เออ
ว้าวจะได้อยู่ได้เช่า
อืมอันยังอันแม่ กกหมักสุผู้กกน้อยๆนี่30,000นะ
ก็มันก็พูดในดอกมันไปดิ
กกน้อยๆนี่เจ้าจ้างเขาห้าน30,000นะ
เออ
โอ้ย
ความพยศ
มองดูผล
พอถ่ายไปแล้วนี่ดิหากระโปรงสุดนี่
เออ
เก็บเอาอะไรมาเลย มาเกลือมาแค่อยากก็เก็บเอา
อืมกันดูเพิ่นหมั่นพี่น้องเอ้ยหันแห้งแท้
มาแค่นี่เดี๋ยวเฮ้ยทุกกมาแค่บ่เอาบ่
บ่ เด็กจะเอาเมื่อ
เขาลืม
เดี๋ยวเจ้าผมว่า
ยาเขายังสิเมื่อ
ลงพักค่ะ
แล้วก็อ้อยก็ได้ว่าจะเอาไม้มามัดไว้กับไว้มัด
อืม ดูแทๆ
อ้อยเวีย้งอ้อยอันนี้ค่ะ
โอ้ยมาแต่เวียงผู้
อ้อยเวียงคือมันอ้อยเวียง
เออ
คอยปลูกก็นี่แหละตะกี้เห็นคอยขายเธอหลับแสนสองแสนคอยไป ปลูกแล้วแล้วเต็มมันเต็มวางเวิ้งอันนี้เลย
บางแน่พี่น้องแม่ทวดเนี่ยจะเป็นเพิ่นดู
คอยไปเมื่อกรุงเทพ
เฮ้ย
คอยโทรมาให้ปะกุงเกี้ยงขาย
แม่อายุจักปีละเจ้านะ
มานี่นะ
เออ
หัวก็40 กว่าปีแล้ว
โอ้ย
โว้ย
90ไป
90ปลายยัง40อยู่
อันทำอายุบ่
สี่ เออ
อายุมันก็91 ปีนี้
ป้า พี่น้องมึงดูความหันความแหงพี่น้องมึงดู
อันนี้จะมาสิ
ซ้ำผู้สาวซ้ำน้อยเพิ่นอยาก
เพราะว่าอัน
แล้วว่ามาอยู่ในนี้
มาอยู่นั่นนี่
เออ
อันว่ามาอยู่นั่นนี่มันก็ 40 ปลายปีแล้ว
แม่แหละ
เออ โอ้40ปลายเนาะ อืม
หัวค่อยตายหันอายุค่อยหัน64
โอ้
เราตายมานี่มัน 3 ขวบมันก็ 30 ปลายปีแล้วดิ
สภาพเมือนซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะบ่ได้มีดอกเนาะ ก็ธรรมดาคือเฮาเจ้าข่อยนี่แหละ
เอาเบิ้ลระบบ เอาลูก
อืม
มันหลายคนลุกถิ่มเบิดน้ำหันมันหลายพูดพักดำดินหัน
เออ อุ้ยอย่าว่าแนวนั้น ลูกมันอย่างนี้เฮาละมักกิน
ลุกมันหกกระดักกระดอก
เออ
อันนี้ก็ปันนัวแป้งนัว
อาเตี้ย อาเตี้ยเอ้ย มักม่วงแล้วน่ะดกขู่ต้น เนาะ ดกอะไรได้
ไปบ่งสิชุกอยู่บ่นะ
บ่สุกบ่สุกบ่เอาไป เออ
กินน้ำก่อนเลย
พอได้เมื่อลูก
กินน้ำก่อนนั่นใส่ กระจกเนาะ
เอากระจอกให้ได้ไหม
โอ้ยควันไม่ทวดเห็ดแล้
จะเอาอีกว่ากระติกนี่
วโทอยู่บ้านไปเว่ากันอยู่แมบแมบมาฮอดพี่เป็นโป้บอกว่าอุบานนี่
มาแม่ แม่ จะเอาสปกระติกนี่
เอาเลี้ยวเอาเมื่อใส่หันใส่นี่
เอาเลย จะพักใส่
อ้าเธอ ตาม ภาษาของผู้เฒ่านะเนาะพี่น้องเนาะมาเก็บหมากกำ
เมื่อใส่น้ำใส่ในใส่น้ำก้อนน้ำกินนี่อยู่นี่ก็ใส่น้ำก้อนน้ำแกง
เพิ่นกินเย็นได้
กินมันฮ้อน
เออ
ยังอันนี้ ยังแน่ อัน
เป็นมาแล้วน้ำมันนี่
นี้ก็เอาบ่
ก็กระซ่า
อันนี้เด้
ไม่ยังอ่ะ
มักพริก
บางทีพระเจ้าไปเสีย
<laughs> ฮิจะเมื่อปอปลาลูกชายเลย
มันบอกว่าเมื่อทิ้งแหละ
ลูกชายมาสิหาสายบ้านนี่
มันเรื่องมาหากินเอาไปเบื่อแล้วโนเพราะว่า
เออ
ที่บ้านมันแล้ว
เอาจะถือเอาแนวมันเบาดิอุ้ยบ่ได้เบาจักอย่างเด้อ
นักได้
จะทวงเล่าแล้ว
อันนั้นเด้กระแจเฮือนเรางับเลยบ่
เจระเบิดงับแล้ว
ยัง
แม่ปฏิภาทุ่งเห็น
แล้วจะงับบ่นะมันก็มีหรือวะมันก็มีแล้ววะกระเจมันเนาะ
มันมา มันเห็น ว่าไผสิจากน้ำเนาะ
ไม่ได้ถามมัน
มาไปสิเข่าเฮือนบ่ได้เวทอีกเด้อ
เอ
ได้อยู่ดอก
อ
อีกไปงับอยู่
เบิ่งตกได้เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
ก่อนเลยเว้ยยามมันค่ำยามมันมืดดึก มันยังเถื่อกระดึกอยู่
งับกระดูกกระแจกระหอยไว้ให้มันละบ่
งับกระเจเฮือนก่อน แล้ว
ป้าพี่น้องเอ้ยเครื่องของมาลงพงพวกพี่น้อง
นี่ก็ออก มีแต่น้ำ
ไปย่างก่อนเจ้านายย่างก่อน ผู้ เจ้าของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแก้วเด้อย่างเข้ามาน่ะแก้วหลายๆ
ถ้าแก้วคว้ามันพออยู่นี่มันก็บาดอยู่เขามันถึงมันจะบาด
<laughs>
มาที่เขาเดือนนึงเดี๋ยวมา
เออ
บอกหาเขาขึ้นไปนี้คอยเห็ดน้ำมันนี้มือนี้แล้วเสียหยาแล้ววันละคอยจะได้ขึ้น้
โอ ยพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะอีตาอีตนเพิ่น
ขึ้นไปอยู่คุณ
อยู่หันอยู่นี่เฮือนซ่านเพิ่นก็บ่ได้มีดอกพี่น้องเอ้ย
เอาเห็ดแรงเห็ดง่ายให้กิน
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่วัดอยู่ว่าเพิ่นก็มักลงวัดลงว่าวัดบ้านป่านะพี่น้องเอ้ย
เขาก็ขึ้นฮอดมาแล้วเขาขาด ศีลขาดพรโคตร
แม่น
เราก็เป็นก็มาเอาปี
เออ
เคยเห็ด
วัดบ้านป่านะพี่น้องเอ้ยผู้เครื่องของเพิ่นป่าลุง
เคยเห็ดเคยทำ
เครื่องของเพิ่นเต็มเลย ไปเลย ได้แล้ว เออ มามาแม่มา โอ้ยเครื่องของเพิ่นพี่น้องเอ้ย <sighs> ฮุบออกจากบ้านอีกแล้ว
ลำเลย ลำ ลำพันมาจากการบ่ เออ ยาย เมื่อคนเด้อเฮ้ย ก็เมื่อคุณแล้วนะการคุณแล้วอยู่วัดคุณแล้วจะมาเอาเลย เออ เออ เมื่อแล้วก็จะมาเอาแล้ว
แบบ เพิ่นเอิ้นสั่ง <coughs> เมืองเซโนพี่น้อง อันนี้คือเมืองเซโนเนาะเพื่อน ผู้หลังใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เนาะ
หัวอีหยังเฮ้ยอัน
โอ้ยบ่แม่นหัวน่ะบ่
เดี๋ยวไปได้ยัง
กดาวบ่
เออ
หมาอีหยังก็เฮ้ยเขา
เฮาว่าหมากอันนั้นได้อา
หมากอันนั้นหมากคือสังแหละหมากก้มก็ไม่
หมากเนาะอันนี้
เตาเขาพวกเตาทุกสูง
แม่นบ่กกตาว
ว่าอยู่
นอกคุณเลยวะ นอกก็จะว่า
กกผักคำเด็ก
คุณได้แดงจะบอก
เอาอาปสิไปเลยๆแท้นะใครถ่าอยู่นี่เดี๋ยวนี้
จ้า
อา ไปยังเลยๆบาถ่าอยู่พี่ โอ้ย
ลาล่าเอ๊ะแต่ถ้าอันนี้อยู่เนาะ
ให้ถ่าอยู่หมองจอดรถหมองเคยจอดนี่นะนี่
พระเจ้าส่งแดงนะ
เนี่ยก็จอดรถไปใช่ปะ
นี่นะนี่หมองหาจอด หมองสุมาลงรถเข้าเจ้านะ
อันนี้เราตายไป
รถเข้าเจ้ามาสิหาสิหาบ่เห็นได้นี่ถ่ารถเข้าเจ้าพี่น้องอยู่แคมทางเนาะหลังจากออกมาแต่เฮือนเพิ่นแล้ว อันนี้คือเมืองเซโนเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มมื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาสเลยแหละมาเอาอันแม่ใหญ่ทวดเนาะ ที่ว่าเพิ่นเคยอยู่ในวัดบ้านป่านั่นแหละพี่น้อง นี่คือเซโนพี่น้องเอ้ย เซโน
เจ้าเขามานี่แหละเขาถึง มันอยู่ในนี่
นี่คือทาง เฮาก็ย่างออกมาแต่อยู่ใน เพิ่นย่างมาถ่าอยู่นอกเนาะพี่น้องเนาะ ตรงเครื่องตรงของพี่น้อง นี่คือทางเข้าเฮือนเพิ่นพี่น้อง นี่คือทางเข้าเฮือน ถนนใหญ่พี่น้อง ทางถนนใหญ่เมืองเซโนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้มาเปิดหูเปิดตา มาเบิ่งพี่น้อง อยากมานำเขาเจ้าแล้วก็เลยมานำ นี่ เฮือนแต่คราวแต่กี้แต่ก่อนพี่น้องเอ้ย พากันนั่งถ่ารถพี่น้องเอ้ย ขะมอมแค่แมมอยู่นี่ บ้านนอกบ่เคยเข้าเมืองพี่น้อง <laughs>
เอาเมืองใส่กระนัง
แม่น แม่มาให้ดูอันหนึ่งแม่ ไม้นะ เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อ ป้าลุงเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ สบายดี